สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ผมจีจีนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนา หวยลาวพัฒนานะครับผมวันนี้ วันที่ 8 เดือน 11 ปี 67 นะครับผม สำหรับหวยลาวพัฒนา เข้าเป็นงวดที่ 4 แล้วครับผมนะ 4 งวดติดแล้ว งวดที่แล้วนี่เข้าแบบเน้นๆเลยนะ เน้นๆตรงๆเลยนะ ฟันถูกด้วยนะ ฟัน8จอด86เนาะเข้าแบบเน้นๆตรงๆเลย แล้วก็เข้า3ตัวด้วยนะครับผมนะ3ตัว เป็น3ตัวโต๊ดเนาะ ก็ยินดีด้วยนะครับผม3ตัวก็เข้า2ตัวก็เข้า เข้า4งวดแล้ว อ่ะก็ มาตามกันต่อนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ฝากดูคลิปให้ผมด้วยนะครับช่องนี้ไม่มีโฆษณานะครับผม ช่องนี้ผมโดนปิดโฆษณา3 เดือนนะครับผม ก็นี่แหละก็เลยออกมาออกหน้ากล้องครับผม มาทำคลิปใหม่มาออกหน้ากล้อง ฝากดูคลิปให้ด้วยนะครับผมอย่ากดเลื่อนอย่ากดข้ามเลยเนาะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยครับผม ถ้าพร้อมกันแล้วก็มาดูตัวเลขของวันนี้กันเลยครับผม แนวทางหวยลาวพัฒนา วันที่8เดือน11ปี67นะครับผม ก่อนจะไปดูแนวทางเนาะก็ มาสรุปผลของงวดที่แล้วกันก่อน งวดที่แล้วผลหวยลาวพัฒนา3ตัวบน8 7เนาะ7 8 6 2ตัวล่าง1 7 7 8 6งวดที่แล้วนี่ผมให้8นะ ฟัน8เข้าแบบเน้นๆเลย เน้นๆเลย8 6ตรงๆเลยนะ ตรงๆเลยครับผม3ตัวก็ เข้าแล้ว3ตัวก็เข้าแล้ว7 8 6เรียบร้อยเลยนะ3ตัวนะ ยินดีด้วยนะครับผม ก็เข้ามา4งวดเนาะเสียง4งวดติดครับผมนะ งวดนี้ก็ขอให้เป็นงวดที่5ครับผมนะขอให้มา5ขอให้มาอีก ขอให้เข้าเป็นงวดที่5 5งวดติดไปเลย เด่นวันนี้ 3 นะครับผม 3 กับ 4 3 กับ 4 นะครับ ก็จะมี 31 31 30 แล้วก็ 39 41 40 49 ตัวกันนะครับก็จะมี 36 46 37 ครับผม แล้วก็ 47 ตัวฟันนะครับเป็นเลข 3 ตัวเน้นก็จะมี 31 30 39 แล้วก็ 41 ขอให้มาเป็นตัวเน้นอีกครับผมนะ 31 39 แล้วก็ 41 สำหรับลาวพัฒนาเลข 2 ตัวครับผมก็จบลงไปแล้วต่อไป เป็นเลข 3 ตัวนะครับผม 3 ตัวนะครับ ขอเน้นที่เลข 3 310 319 316 309 306 แล้วก็ 396 ก็ เน้น 3 ตัว ขอเน้นเลข 3 ตัวด้วยนะครับผมนะ ขอเน้นที่ 310 319 แล้วก็ 316 นะครับผมนะ 3 ตัวก็เน้น 2 ตัวก็เน้น ก็ จบไปแล้วครับผมสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนา ฝากกดไลค์กดติดตาม ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมฝากดูคลิปให้ด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีมีชัยครับผมสวัสดีครับ